ครับสวัสดีครับเราฝากกันกับคุณพ่อลูกสองครับวันนี้นะฮะอาหารแลงนี่ก็แบบพี่น้องเอ้ย ครับโอ้ปลาเผาตัวใหญ่ๆครับกับแก้วนะครับน้ำจิ้มนะครับพี่น้อง น้ำจิ้มสามรสนะครับปลาเผาปลาช่อนนะครับแล้วปลาคอมันเท่าครับ ครับโอ้กับตำแตงพี่น้องเอ้ยยอดครับอาหารอีสานนะครับ ยอดพี่น้อง นี่อ่าลูกสาวครับลูกสาวเห็นไหมกินน้ำนะครับอยากอยากกินน้ำพอครับนี่ครับ คือลูกสาวนะครับ ลูกชายนอนนะครับ ลูกสองคนนะครับ
สวัสดีจ้า
เอออันนี้ครับปลาเผาตัวนี้นึงก็กินได้ นี่คือยอดครับปลาเผาตรงน้ำปลามันนะครับ อ๋อ นะครับ นี่เอาของใส่น้ำมาหลุดนะครับเขาเหนียวฮ้อนนะครับ นะครับ เอาไง สุดยอดครับผู้ตำแตง ของลูกสาวนะครับ ปลาเผาปลาช่อนนะครับ กินข้าวแลงน้ำกันพี่น้องถึงแรงถึงหัวคำ อืม สุดยอดใช่ปะ อ่ะขอให้มึงมากินน้ำกัน อย่าไปกินเลยปลาครับใส่กินบ่ยากนิดหน่อยครับนิดหน่อยแล้วจะเอาให้กินครับไปกินเราบ่ยากนะครับ ใส่ปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวมึงยังกินนะครับ ทำแล้วเสียบครับพี่น้องเอ้ยกับน้ำจิ้มมึง แล้วเบิ่งมึง น้ำจิ้มสามรส พี่น้องมึง อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาควายไง อืม เอาตำหมกแตง ครับลูก
จ้าพี่จ้า เข้า
ครับผมยกหัน
เย่
อืมสุดยอดพี่น้องเอ้ย ปลานี่โคตรมันเลยครับปลาควาย อืม น้ำจิ้มมันแซ่บครับตำพริกสดนะครับน้ำจิ้มสามรสนะครับ อืม กินปลาแล้วมาลูกเอาพักป่ะพักที่
บอจ้า
นี่พักบ่หลายไปไหนครับมื้อนี้ ปลาควาตัวนี้ประมาณเกือบโลนะครับ ปลาควา ครับพี่น้องครับ คืออะไร
อืม อืมอืมอืม
อืม แล้วก็ครับป่ะบอกท่านผู้ชมไหม
แซ่บอยู่จ้า
มีหมองมันแสบหมองแกงมันนี่ดูปลาคอย นี่กินมันเป็นเนื้อที่
อืม
สุดยอดครับสุดยอดกับลูกสาวนะครับ กับลูกสาวกกนะครับนี่อยาก กินน้ำมีพอนะครับไม่อยากเอากล่องน้ำพอนะครับ ครับอืม กินผักหลายๆลูกที่นี่แข็งแรง
จ้า
โหดมันนี่นะป๊า อืมครบ แต่ว่าตำแตง เข้ากันมั้ย
แซ่บอยู่จ้า
ตำแตงกับ เผาปลานะครับย่างปลาคอนะครับ มา สุดยอดพี่น้อง
แซ่บ
อยากพักเลย
จ้าจ้า
ของแห้งเลยของชมนั่นเอง น้ำจิ้มก็แซ่บนะครับเหมือนแรง ต้องขอย้อนห้อนเอาวัน เขาได้ วิเอาปลากัน อืม
น่าเอา แซ่บจ้า
อืมปลากดมันเลย ลองมือ
อืม
กลางระวังกลางนะลูกเอากลางเอาก่อน
เจ็บเลยอืม
อืม ไม่ยัง อืมอืม กับหมูทองนั่นเลยครับ กับน้ำจิ้ม สามรส อืมอะไรครับแบบนี้ อืมอืมจิ้ม
เอา
อื ม ถึงต้อง มันต้องอย่างนี้สิครับต้องอย่างนี้สิอย่างนี้แซ่บ จิ้ม ลุก อืมอืมเนาะ แบบนี้พี่น้องเอ้ยมา กินข้าวย่างน้ำกันครับ ปลากับมันกับย้ำอย่างย้ำหนาวนะครับปลาเริ่มสิมันสิหยังแล้วครับ คนเริ่มตาปลานะครับ พี่น้อง
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย อาหารอีสานบ้านเฮาสุดยอดจังซี่ครับ จิ้ม
จริง อืม อร่อย
ไง คนไรอ่ะอืม
แซ่บอยู่จ้ะ
คือจ้าพี่น้อง ครับก็ให้มาเบิ่งบรรยากาศกินข้าวแลงครับมื้อนี้เมนูย่างปลานะครับกับ
รสชาติ
น้ำจิ้ม นะครับกับตำบักแตงนะครับอาหารอีสานครับมื้อนี้ครับ กับลูกสาวครับกับลูกสาวกกนะครับ ครับพี่น้อง ผมมีอย่างไรครับ ครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับยังพอกันคลิปหน้านะครับฝาก
กดไลค์กดแชร์
กดติดตาม พอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บาย